สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนข่าวpitloknews.com นะครับวันนี้ผมจะนำควันหลงในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2557 นะฮะที่เทศบาลตำบลบ้านคลองได้จัดขึ้นวันนี้ครับ 12 มกราคม 2557 นะฮะจัดขึ้นที่บริเวณสนามเทนนิสเทศบาลตำบลบ้านคลองนั่นเองโดยคุณประดิษฐ์มพิมพ์นะฮะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านคลองเป็นประธานเปิดในช่วงภาคสายๆของวันนี้ที่ผ่านมานะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับเพื่อให้ทุกส่วนนั้นมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนเพราะว่าเด็กนั้นเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะฮะซึ่งได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพแล้วเขาจะเติบโตได้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพสืบไปนะครับเทศบาลตำบลบ้านคลองจึงได้เห็นความสำคัญของเด็กๆและก็เยาวชนจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ 2557 ขึ้นมานะครับซึ่งจะจัดในวันที่ 12 นะครับเนื่องจากวันที่ 11 นั้นหลายๆองค์กรหลายท้องที่จัดขึ้นนะฮะจึงมีวันนี้ขึ้นทุกๆปีนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริงการแสดงออกในทางสร้างสรรค์นะครับรวมถึงทั้งตระหนักในหน้าที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อตนเองและก็สังคมครับ ยังพัฒนาในเรื่องของศักยภาพทั้งร่างกายอารมณ์สติปัญญาและก็สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ที่สำคัญเลยนะครับห่างไกลยาเสพติดนั่นเองนะครับในครั้งนี้ก็มีทุกภาคส่วนที่ให้การพัฒนาเด็กและก็เยาวชนนะฮะได้รับการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุคลากรนะฮะอนุเคราะห์จากบุคคลห้างร้านหน่วยงานต่างๆผู้ปกครองสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มของรางวัลให้กับน้องๆในงานนี้นะครับในงานก็จะมีการจัดบูธต่างๆให้น้องๆได้รับความรู้และโดยเฉพาะบูธเรื่องของอาหารการกินนะครับมีมากมายเลยทีเดียวผู้ปกครองก็นำเด็กไปเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับแล้วก็ในด้านบนเวทีก็มีการแสดงของน้องๆที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับมีการมอบของขวัญ มอบรางวัลจับฉลากรางวัลอีกมากมายเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เทศบาลตำบลบ้านคลองได้จัดขึ้นในวันนี้วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2557 ครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้
ความโสดประมาณกับไปกับไปกับไปไปโสดแต่ก็ได้ไม่กิ๊กกันร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนจะมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งนั้นเจอตัวแม่เต็มเต็ม
ทีมข่าวพิษโลกนิวรายงาน